Hi guys, welcome to my channel with teacher สุธีรา เย็นฉ่ำ. Today I would like to talk about season around the world. How many seasons are there in Germany? How many seasons are there in Germany? อ่าคุณครูยกตัวอย่างบทเรียนนี้จากประเทศเยอรมนีนะ How many ถามถึงจำนวนมากน้อยแค่ไหน ถามจำนวนของอะไร Seasons ก็คือฤดูกาล เพราะฉะนั้น seasons ในเยอรมนีมีกี่ฤดูนะคะ นี่คือหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ The winter in Europe begins in December to February. ฤดูหนาวในทวีปยุโรปนะเราก็ต้องรู้จักว่าทวีปเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายประเทศนะเราก็มีความรู้เรื่องนี้แล้ว พอวันนั้นคุณครูมาพูดเรื่องของทวีปยุโรป พวกเราก็จะเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นความรู้มันต้องสะสมมาใช่ไหมคะ ความรู้เดิมอย่าลืมนะภาษาอังกฤษลืมไม่ได้เลย เหมือนเราขึ้นบันไดค่ะ step by step ทีละขั้นทีละขั้น เวลาเราเรียนอะไรก็แล้วแต่เราต้องจำเราต้องแม่นนะเรียนรู้และจำได้ แล้วเราถึงจะต่อความรู้ขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ภาษาอังกฤษยิ่งสูงไม่หนาวนะคะ ยิ่งสูงยิ่งเก่งค่ะ พูดถึงฤดูกาลนะเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของเสื้อผ้าประกอบไปด้วย clothes นะคะ มี coat coat เสื้อหนาวคลุมนะด้านนอก เราอาจจะมีเสื้อกันหนาวหลายตัวนะสุดท้ายเราก็โปะด้วยเสื้อโค้ทอีกตัวกันหนาว jacket jacket ลักษณะเสื้อคือผ่าด้านหน้าแล้วก็มีซิปลูกนะคะ จะเป็นทำจากอะไรก็ได้ แล้วก็หาคำมาผสมเอา เช่นทำจากหนังเสื้อหนังแจ็คเก็ต แล้วก็จะเป็น leather jacket ก็มีคำมาขยายเพื่อให้รู้ว่าเป็นแจ็คเก็ตประเภทไหนนะคะ แต่พื้นฐานคำศัพท์ก็คือคำว่า jacket นะคะ ต่อมาคำว่า sweater sweater เสื้อหนาวเหมือนกัน แต่คลุมศีรษะนะ เวลาเราเราจะสวมเรามันจะผ่านทางศีรษะนะ สวมหัวนั่นเองนะคะ hood hood ก็เสื้อหนาวแต่มี hood นะเราทับศัพท์ว่า hood ไปเลยใช่ไหมคะมีผ้าส่วนส่วนที่ใช้สำหรับคลุมศีรษะ ที่ติดกับตัวเสื้อเราเรียกว่า hood นะคะ gloves เราจะเห็นว่าเติม s ตลอด เพราะเวลาเราเรานำถุงมือไปใช้จริง เราใช้ทั้งมือซ้ายและมือขวาใช่ไหมคะ เพราะนั้นจะเป็นเสื้อผ้าหรือเครื่องใช้ไม้สอยใด ๆ ก็ตาม ถ้ามันใช้เป็นคู่ ส่วนมากเราจะเห็นเป็นรูปของพหูพจน์เสมอๆ เช่นกรรไกรใช่ไหมคะ มีสองข้าง ถ้ามีกรรไกรด้านเดียว เสี้ยวเดียว มันก็ตัดอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะนั้น scissors scissors อ่าจะเป็นรูปพหูพจน์ตลอดค่ะ glasses glasses เออในนี้คือแว่นตา มีสองเบ้าใช่ไหมคะ ตาซ้ายกับตาขวา เพราะนั้น glasses ก็จะเป็นรูปพหูพจน์ตลอด นี่ glasses เนี่ยแปลว่าแก้วก็ได้ใช่ไหมคะ แปลว่าแว่นก็ได้ มันอยู่ที่บริบทว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจว่าคำศัพท์คำหนึ่งบางทีมันมีหลายความหมายนะอันนี้คุณครูก็เสนอแนะบ่อยๆนะลูกนะ ต่อไป scarf scarf อันนี้ผ้าพันคอนะคะ จะเพิ่มเติมลงไปก็ได้ สีเขียวแล้วก็เพิ่มความว่าเขียวลงไปนะเป็นการเพิ่มพูนคำศัพท์ให้มันยาวขึ้นนะ green scarf green scarf แล้วก็มีความรู้เรื่องของสีก็ใส่เข้าไปค่ะ ต่อไป ear หูใช่ไหมคะ ear muffs ear muffs เนี่ยคือที่เหมือนกับเป็น sound belt นะคะ อันนี้แต่อันนี้ให้ความอบอุ่นด้วยนะ เวลาอากาศหนาวๆนะ หูของเราเนี่ยจะเย็น ก็ต้องมีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ให้ความอบอุ่นด้วยนะ เพราะหูก็เป็นส่วนประกอบของร่างกายที่สำคัญทีเดียวนะคะ ไม่มีหูพวกเราก็ไม่ได้ยินนะบอกก่อนนะ เพราะนั้นต้องให้ความสำคัญทุกส่วนของร่างกายค่ะ มาดูด้านอาหารบ้าง มีทั้งอาหารแล้วก็ผลไม้ด้วยนะคะ นี่หน้าหนาวก็รู้อยู่แล้วร่างกายเราต้องการความอบอุ่น เพราะฉะนั้นอาหารพวกนี้ก็จะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย มีอะไรบ้างเอ่ย มี kiwi fruit kiwi fruit apple tomatoes broccoli broccoli sesame พวกงา sesame นะคะ berries ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่ามีวิตามินซีสูง nuts nuts พวกถั่วนะ whole wheat whole wheat ขนมปังต่างๆที่ทำจากแป้ง whole wheat นะคะ ต่อมามีอะไรบ้าง ชีสนะ cheese and butter พวกชีสแล้วก็เนยนี่ให้พลังงานให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย herbs พวกสมุนไพรต่างๆ ที่มีรสเผ็ดร้อนนะ milk นม อันนี้เราดื่มประจำอยู่แล้ว coconut อันนี้มะพร้าว ซึ่งมีประโยชน์มากมายเรื่องของมะพร้าวเนี่ย coconut cream ใครชอบรับประทานบ้างพวกกะทิต่างๆนะคะ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ มาที่ฤดู Spring บ้างเอ่ย Spring in Europe นะ ใบไม้ผลิเริ่มเมื่อไหร่ March to May นะ มีนาถึงพฤษภาคมค่ะ ของเขาก็จะย่อยกว่าเรานิดนึง ของเรามี สาม ฤดูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่ละฤดูก็จะกิน สี่ เดือนนะกินเวลา สี่ เดือน ส่วนยุโรปเนี่ยมี สี่ ฤดูนะเขาก็จะกินเวลา สาม เดือนในแต่ละฤดูนะคะ อันนี้คือแยกโดยคร่าวๆฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบสบายๆนะไม่เชิงหนาวเกิน ไม่เชิงร้อนนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยนะมี raincoat เพราะว่า spring เนี่ยฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็คือมันจะมีฝน แต่มันไม่เชิงเป็นฤดูของแบบพวกเราที่ตกทั้งวันทั้งคืนแบบนั้นนะคะ มันก็มีประปรายเขาก็เลยต้องมี raincoat jumper นะเสื้อเสื้อที่มันจัมเอวอะค่ะ trousers นะกางเกงทั่วไป dress นะชุด tights อ่าถุงน่องนะ boots ก็จะมีบูทสั้นบูทยาวก็ว่ากันไป shorts ในที่นี้ไม่แปลว่าสั้นนะลูกนะ แปลว่ากางเกงนะกางเกงขาสั้นนั่นเอง skirt นะกระโปรงนะถ้ากระโปรงยาวเราก็จะบอกว่า long skirt ถ้ากระโปรงสั้นเราก็พูดว่า short skirt นะเพราะฉะนั้น short เนี่ยตัวมันเองเนี่ยถ้าไม่เติม s แล้วเป็นความหมายทั่วไปเนี่ยจะแปลว่าสั้นนะแต่ถ้าเติม s เมื่อไหร่เนี่ยความหมายมันคือเป็นคำนามแปลว่ากางเกงขาสั้นค่ะ แนะนำนิดนึงนะอาร์ติโชกอันนี้ใหม่สำหรับคนไทยหรือเปล่า แต่ทางตอนเหนือของไทยปลูกนะคะเขาบอกว่าเป็นเป็นผักที่มีประโยชน์อเนกอนันต์นะพวกเราสนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดดู อันนี้คุณครูก็ให้เป็น guideline เฉยๆนะคะ มันมีวิธีการรับประทานด้วย แต่ครูว่ามันค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรสำหรับการที่จะรับประทานเจ้าอาร์ติโชกเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นไม้พันธุ์เหนือนะมาจากท้องถิ่นเหนือแถวยุโรปนู่น แต่อากาศหนาวใช่ไหมบ้านเขาบ้านเราแน่นอนก็ต้องเป็นภาคเหนือ เพราะอากาศใกล้เคียงกันนะคะ ที่โครงการหลวงปลูกอยู่นะคะ ราคาก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะไม้เมืองเหนือเนี่ยมาจากประเทศนะนำเข้าด้วยนะก็เลยต้องมีราคาค่อนข้างสูงนิดนึง แต่พอถ้าคนไทยเรานิยมบริโภคแล้วก็ปลูกได้มากขึ้นราคามันก็จะลดลงไปตามลำดับนะเหมือนกับช่วงแรกๆของอะไรเอ่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าของใช้ต่างๆที่เข้ามาในประเทศไทย ถ้าแรกๆเริ่มๆมันมีน้อยนะคนต้องการเยอะ มันก็จะราคาแพงใช่ไหมลูก แต่ถ้าเกิดคนต้องการเยอะ โอ้พ่อคงแม่ค้าก็รีบผลิตกันมาเยอะๆเลยอ่าเมื่อมีของมากพอกับจำนวนคนที่ต้องการ เผลอๆผลิตไม่มากกว่าด้วย คนต้องการน้อยกว่า ของนั้นก็จะมีราคาถูก อันนี้มันก็เป็นกลไกการตลาด ซึ่งพวกเรามีความรู้ด้านนี้ได้ ถ้าพวกเราเรียนรู้นะคะ Summer บ้าง Summer เริ่มที่ไหนเอ่ย June to August อ่ามิถุนาถึงสิงหาคมค่ะ
มาดู summer clothing นะการสวมใส่เสื้อผ้าในช่วงฤดูร้อน ก็คือต้องบางเบาสบาย สีสันสดใสใช่ไหม colorful clothes อ่าแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วย เพราะว่ามันแดดแรงก็ต้องมีกันดงกันแดดนะคะ โดยเฉพาะแว่นตาด้วยนะมีอะไรบ้างรายละเอียดมี T-shirt เสื้อที่เป็นรูปตัว T เขาก็เลยเรียก T-shirt จะเป็นเสื้อยืดหรือผ้าธรรมดาก็ได้ค่ะ Polo shirt นะคล้ายๆเสื้อเชิ้ตเหมือนกันแต่มีกระดุมประมาณ สองสาม เม็ดนะคอปกนะส่วนมากเขาก็จะใช้ในเรื่องของใส่สวมใส่ด้านกีฬาใช่ไหมคะ แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็คือใส่ได้ทุกฤดูฤดูกาลทุกเทศกาลประมาณนั้น sandals sandals นะคะรองเท้าแตะ swim trunks นะ swim trunk กางเกงว่ายน้ำ straw hat straw hat หมวกสานนะ bikini bikini โอ้โหนุ่งน้อยห่มน้อยบิกินี่ใช่ไหมคะ ชุดว่ายน้ำใส่ที่ชายหาดใส่ที่ทะเลใส่ไปเลยค่ะ เราใส่ถูกกาลเทศะใส่ไปเลยค่ะ ถ้ามีความมั่นใส่ไปเลยค่ะ singlet singlet นะคะเสื้อเสื้อเสื้อแขนกุดอ่าเสื้อไม่มีแขนนั่นเองนะนักบาสสวมใส่กันบ่อยใช่ไหมคะ เลี้ยงบาสไปโชว์จักแร้ไปเปล่า <laughs> sunglasses sunglasses นะคะ sun ก็คือมาจากรากศัพท์พระอาทิตย์ใช่ไหม glasses ก็คือแก้ว หรือแว่นตาก็ได้ใช่ไหมคะ ในที่นี้ sunglasses ก็คือแว่นกันแดดนั่นเองค่ะ
Cooling foods for hot weather cooling cool แปลว่าเย็นใช่ไหมคะ cooling foods คืออาหารที่ให้ความเย็น for สำหรับอะไร for hot weather อากาศร้อนนะถ้าดูในภาพรวมแล้วก็จะเป็นผักกับผลไม้เสียมากกว่า แล้วเป็นผักผลไม้ที่เรารับประทานได้ทั้งปีอยู่แล้วเออก็ไม่ต้องมีปัญหาเนาะ cucumbers นะพวกแตงกวาต่างๆ broccoli กับ cauliflower ตอนแรกครูก็แยกไม่ออก นึกว่าเป็นสีไม่เหมือนใช่ไหม จริงๆแล้วมันเป็นคนละตัวกันเลยนะคะลูกนะ strawberries นะอันนี้รู้จักใช่ไหมเด็กๆ turmeric นะพวกขมิ้นต่างๆอ่าต่อไป watermelon อันนี้รู้จัก ผักอะไรบ้างที่เราไม่รู้จักอ่าลองดูบ้าง asparagus อ่าคอลัมน์ตรงกลาง บรรทัดบน asparagus พวกหน่อไม้ฝรั่ง celery นะผักชีฝรั่ง เอ่อ ขึ้นช่ายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ potatoes นะคะ อันนี้มันฝรั่ง อันนี้พวกเรากินแบบเฟรนช์ฟรายเลยใช่ไหมคะ พวกมันฝรั่งทอดเลยใช่ไหม กินบ่อยๆก็ร้อนเหมือนกันนะลูกนะ ของทอดอ่ะนะก็ประมาณนี้ค่ะ avocado pineapple นะสรุปแล้วนะโดยภาพรวมแล้ว ผักและผลไม้นั่นเองล่ะค่ะ ที่เหมาะสำหรับฤดูร้อนนะคะ รับประทานไปเถอะ มันดีต่อสุขภาพของพวกเรานะคะ มา autumn มั่ง autumn ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก่อนที่จะหนาวเนี่ย มันก็จะใบไม้ก็จะร่วงก่อน มันจะเริ่มแห้งแล้วค่ะนะเพราะนั้นก็จะเริ่มในเดือนของ September to November นะ เดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะจะมีเริ่มเริ่มหนาว autumn นะฤดูเริ่มเริ่มหนาวแล้ว แต่ไม่หนาวจัดเหมือนกับ winter เพราะฉะนั้น accessory ของเขาเนี่ย เครื่องแต่งกายของเขาเนี่ยก็จะไม่เยอะเท่ากับฤดูหนาว ก็จะเป็นเรื่องของแฟชั่นซะมากกว่านะ สมมุติว่าใส่เสื้อหนาวลงไปหนึ่งตัวอ่ะเขาอาจจะใส่ vest vest เสื้อกั๊กใส่สุดสวยอีกสักตัวนึงใส่ทับนะคะ ก็ได้ หรือบางทีก็อาจจะใส่ skirt skirt กระโปรงสั้นๆก็ได้ แต่เนื่องจากมันมีอากาศค่อนข้างหนาว เขาก็จะสวมใส่บูทแล้วไม่บูทธรรมดา long boot นะบูทยาวด้วยนะ เนื่องจากว่าต้องต้องกันความหนาวด้วยเนาะ เพราะว่าตัวอยากใส่กระโปรงสั้นนี่ แต่มันก็หนาวนี่วันนั้นก็ใส่ long boot นะ ป้องกันความหนาวอีกรอบหนึ่งนะ หรือด้านขวามือบนค่ะ on your right hand top right นะคะ เสื้อคอเต่า turtle turtle แปลว่าเต่า neck แปลว่าคอนะ อันนี้คือสวมใส่สำหรับคนที่มีอยากจะอวดนะ อยากจะโชว์ความงามของคอระหงของตัวเอง คอระหงก็คือคนที่มีคอค่อนข้างค่อนข้างยาวสักนิดหนึ่งนะคะอ่า scarf ก็มีหลากสีใช่ไหมคะ scarf แล้วแต่ trouser กางเกงขายาว boot เนี่ย อันนี้ก็เป็นบูทอย่างหนึ่งนะคะ บูทสั้นแค่ข้อนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ autumn ค่ะ ผักก็จะเป็นผักที่ให้ความอบอุ่นนะคะ อาหารก็จะให้ความอบอุ่น autumn เหมือนเดิมค่ะ สังเกตเจ้าบล็อกโคลีนี่มาทุกงานเลยนะคะ kale นะพวกคะน้า มีอะไรอีก บีทรูทมีพวก mushroom ต่างๆ garlic นะคะ กระเทียมอ่า onion หัวหอม หอมหัวใหญ่ green beans ถั่ว ถั่วต่างๆ ถั่วฝักยาว ถั่วอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถั่ว ก็ประมาณนั้น ก็สรุปแล้วคือรับประทานผักทุกฤดูกาลเป็นดีที่สุดนะสำหรับเรา นี่ก็มาเรื่องของประโยคบ้างค่ะ Exercise answer the question into the passage form นะคะ passage form ก็คือรูปแบบของข้อความ มีคำถามมาให้ สาม หัวข้อนะ สาม ข้อ How many seasons are there in อ่ะเราไปใส่ประเทศเอาแล้วกันนะคะ ถามฤดูกาลในประเทศนั้นๆ คุณชอบประเทศไหนคุณก็ใส่ไปนะ Which season do you like ถามถึงฤดูกาลที่ชอบ Why ถามถึงเหตุผลด้วยว่าทำไมนะคะ What should What food should we eat in ถามถึงอาหารที่เราควรรับประทานในแต่ละฤดู เราชอบฤดูไหนเราก็ใส่ไป คุณครูมีตัวอย่างค่ะ พวกเราก็ไปลอกเลียนแบบตัวอย่างเอานะ เปลี่ยน เปลี่ยนคำตอบเล็กๆน้อยๆนะคะ There are four seasons in Germany อ่ะติ้งต่างว่าคุณครูยกตัวอย่างประเทศเยอรมนีนะคะ They are winter, spring, summer and autumn ก็มีสี่ฤดู มีฤดูอะไรบ้าง แล้วก็แจ้งรายละเอียด I like summer อันนี้คือตอบคำถามข้อสองนะคะ Because ตอบคำถามคำว่า why เพราะอะไร I will go swimming in the sea จะได้ไปว่ายน้ำ ชอบฤดูร้อนเพราะจะได้ไปว่ายน้ำ ไปเล่นน้ำ I should eat watermelon, vegetables and coconut juice นะชอบกินอะไรในฤดูหนาวก็ควรจะกินที่มันให้ความเย็นนะผ่อนคลายกับร่างกาย ลดอุณหภูมิความร้อนในร่างกายได้ ก็เช่น พวกแตงโม พวกผักต่างๆ น้ำมะพร้าวที่ชอบนะก็จะมีประมาณนี้ พวกเราก็ไปเลียนแบบโครงสร้างประโยคเอา เปลี่ยนตัวแดงๆของครูนะ ไม่ต้องมาเชื้อมานีเหมือนครูก็เปลี่ยนไป ถ้าชอบ summer ก็เหมือนครูได้ค่ะ แต่ประเทศไม่ควรจะเหมือนนะ มันควรจะมีข้อแตกต่างอยู่บ้าง ส่วน watermelon, vegetable and coconut juice เนี่ย นักเรียนสามารถลอกเลียนแบบได้ ถ้าจะลอกเลียนแบบครูเป๊ะเลย มันก็จะดูไกลอยู่เนาะ คุณอาจจะเพิ่มเติมมามากกว่า สามสี่ รายการที่คุณครูให้มาก็ได้ค่ะ แล้วก็ฝึกพูดนะ มีกี่ประโยคเอ่ย one two three four มีแค่สี่ประโยคเองลูกนะลองหัดพูดดูนะคะ ฝึกให้คล่องๆและหัดพูดดู โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะ Goodbye. Thank you very much. Goodbye.